นิทานเรื่องลิ้นมีดโกนของทูตเอก เมื่อกษัตริย์แห่งแคว้นฉู่รู้ว่าแคว้นฉีส่งทูตมาพบเขาจึงสั่งให้ทหารเจาะประตูเล็กๆขนาดสุนัขลอดได้ไว้ที่ข้างประตูใหญ่ ด้วยหวังจะให้ทูตจากแคว้นฉีได้รับความอับอาย ครั้นทูตจากแควันฉีมาถึงก็มิยอมมุดเข้าประตูเล็กๆนั้นท่านทูตได้กล่าวขึ้นว่า หากเราถูกส่งไปเป็นทูตในแคว้นของสุนัขเราก็จะยอมเข้าประตูของสุนัขแต่นี่เรามายังแคว้นฉู่อันเป็นคนเราผู้เป็นทูตย่อมไม่มุดเข้าประตูของสุนัขเช่นนั้น ด้วย คารมคมคายของทูตแห่งแคว้นฉีมหาดเล็กจึงจำเป็นต้องเปิดประตูใหญ่ให้ท่านทูตเข้าสู่ท้องพระโรงได้ครั้นไปเข้าเฝ้าแล้วกษัตริย์แห่งเมืองฉู่ได้เปรยขึ้นว่าหรือแคว้นฉีไร้ผู้คนเสียแล้ว ทูตเอกแห่งแคว้นฉีจึงกล่าวว่าในเมืองหลวงของเรามีพลเมืองนับหมื่นครอบครัวบรรดาชาวบ้านล้วนเดินเบียดเสียดทุกตรอกซอกซอย หากพร้อมใจกันชายแขนเสื้อขึ้นรับรองว่าทั้งเมืองต้องมืดครึ้มด้วยตะวันไม่อาจสาดส่องผ่านพวกเราได้ไฉนท่านจึงว่าเมืองของเราไร้ผู้คนเสียจริง กษัตริย์แห่งฉู่จึงกล่าวขึ้นว่าก็เพราะแคว้นฉีส่งทูตร่างเตี้ยอย่างเจ้ามาพบเรานะสิเราจึงคิดว่าแคว้นฉีช่างไร้คนเสียแล้ว ทูตเอกจากแคว้นฉีจึงยืดอกด้วยเสียงดังฟังชัดว่าแคว้นใดมีกษัตริย์ผู้เปี่ยมคุณธรรมนักแคว้นฉีเราก็จะส่งทูตพิเศษไปคารวะ หากแคว้นใดผู้ครองแคว้นเป็นคนไร้คุณธรรมแคว้นฉีเราก็จะส่งทูตผู้ต่ำต้อยไปพบ นี่ คือกฎเกณฑ์ในการส่งทูตของแคว้นฉีเรา และตัวข้านั้นก็เป็นผู้ที่ต่ำต้อยที่สุดของแคว้นฉี